สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบเล่นเกมมือถืออยู่แล้ว แล้วไม่อยากเสียเวลาไปกับการเล่นเกมเปล่าๆผมมีแอปดีๆมาแนะนำครับ นี่เลยครับ X-World นะครับ แล้วสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ เติม สอง ดอลลาร์รับ สี่ ดอลลาร์ไปเลยฟรีๆครับเพื่อนๆโคตรคุ้มเลยนะ และที่ผมบอกว่าการเล่นเกมของเราจะไม่เสียเวลาไปเปล่าๆเพราะว่าในแอปนี้นะครับเรามีเกมให้เล่นมากมายเลยครับ เราสามารถเข้าไปดูภารกิจของเกมนั้นๆในสวัสดิการได้นะครับ แล้วเราก็ทำภารกิจให้สำเร็จนะ แล้วเราก็จะได้เหรียญบิวมาครับ และเหรียญบิวเราเนี่ยเราก็สามารถไปแลกเป็นเงินจริงได้เลยนะครับเพื่อนๆ หรือใครที่คิดว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมเลยนะครับ เราก็สามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบอัพเลเวลได้เลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะ ยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้รับเหรียญมากขึ้นเท่านั้นเลยนะครับ แล้วหลังจากที่เพื่อนๆพี่ๆโหลดแอปมาแล้วนะครับ ให้เรามาที่หน้านี้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็กรอกรหัสเชิญนะครับ ใส่รหัสเชิญตามนี้เลยนะครับนะ เพื่อรับของรางวัลมากมายเลยนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่นะ แล้วก็นี่เลยครับโค้ดอั่งเปานะครับ มาที่โค้ดอั่งเปาครับ แล้วก็กรอกรหัสตามนี้เลยครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ โดยโค้ดอั่งเปาเนี่ยจะได้เหรียญบิวฟรีนะครับ แล้วก็ได้ของรางวัลอีกนะครับ นอกจากนี้นะครับ X-World ยังมีฟีเจอร์อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือสัตว์เลี้ยง X-Spike นะครับ ที่จะช่วยเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยหาเงินได้ง่ายขึ้นนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เข้าแอปเลยนะ แต่ว่ายังได้รับบิวอยู่ดีนะครับ เป็นบิวคูณสิบเลยนะ เยอะมากๆเลยนะครับ สามารถซื้อได้ในแอปเลยนะครับ X-Spike ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปใส่โค้ดคำเชิญกับโค้ดอั่งเปานะครับ ซึ่งมีรางวัลจำกัดนะ และของมันดีมากๆเลยนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำไว้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นพาเวลเน็ตเวทให้เพื่อนดูกันนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปเล่นกันหรือว่าจะไปพูดคุยอะไรกันเนี่ย ผมต้องขอขอบคุณก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ช่วยกด sub ให้ผมจนถึง ห้าร้อย subscribe นะ ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วครับเพื่อน เป้าหมายของผมคือ หนึ่งพัน sub นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วยกด sub ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ <laughs> มาแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นพาเวลเน็ตเวทให้ดูนะครับเน็ตเวทเป็นคนที่ผมรักมากๆเลยนะ ผมชอบเล่นตั้งแต่ฟีฟ่าภาคเก่านู่นเลยครับ ร่างล่าสุดของเน็ตเวทนะครับ ก็คือร่างนี้เลยครับพีชบีดนะครับเพื่อนยังไม่เม็ดส้มนะ วันนี้รีวิวเม็ดแดงเทนยี่ห้าไปก่อนครับ มาเคลียร์ผมหมดนะ และนี่ก็คือ stat ของพาเวลเน็ตเวทเม็ดแดงเทนยี่ห้าตันๆนะครับเพื่อน ตัวนี้จุดเด่นคือเท้าห้าทับห้านะครับ แล้วก็ส่วนสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ น้ำหนักเจ็ดสิบสองครับ ทรงจะคล้ายๆโยนครับเลยนะตัวนี้แต่แบบจะป้อมๆกว่านะ เออตัวจะตันๆนะครับ ฝีเท้ากับการเลี้ยงบอลถือว่าเยอะจัดเลยนะครับ แต่ยังไม่แตะร้อยเจ็ดสิบนะฝีเท้าอะ ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น ผมอัพวิ่งนะครับ อัพเป็นลอมไรเตอร์นะ ตำแหน่งรองเล่นเป็น แอล เอ็ม แล้วก็ ซี เอ็ม ได้ครับเพื่อนๆพลังงานห้าดาวครับ เล่นได้เต็มเกมสบายครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่ปั้นเยอะเกินนะ อืม แล้วก็ท่า skill สี่ดาวครับ ตัวนี้ตอกได้ lane change ได้จัดว่าดีจัดว่าเด็ดครับ ไส้ในก็ตามนี้เลยครับเพื่อน การเล่นความเร็วหรือว่า speed ต้นนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับ โคตรเยอะนะดูดิ การทำประตูการคุมตำแหน่งอะไรถือว่าดีหมดครับ แล้วก็การปั้นเพื่อนนะครับ ส่งบอลได้นะตัวนี้ ส่งได้เปิดแม่นครับ โคตรโหด แล้วก็การเลี้ยงบอลครับ อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยนะ การเลี้ยงบอลนี่คือถือว่าเยอะมากครับ แล้วก็ความว่องไวที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะ คล่องจัดครับ คือหมุนอนาล็อกปุ๊บอะหันหน้าตามเลยครับ ดีมากครับ แล้วก็มีความก้าวร้าวมาให้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ สามารถวิ่งไล่บอลแดนหน้าได้ครับ บางทีก็ลงมาเล่นถึงกรอบเขตโทษทีมตัวเองเลยนะ ลงต่ำจัดครับตัวนี้ ความแข็งแรงมาที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ ถือว่าไม่เยอะนะ บางเฉียบครับตัวนี้ คุณสมบัติก็ตามนี้เลยครับ ฟรีคิกทรงพลังครับ แล้วก็เตะลูกขวางสนามนะ หรือว่าเปิดบอลแม่นครับ แล้วก็ยิงไกล playmaker นะครับ ที่เด็ด manager เลยนะตัวเนี้ย พลังแฝงก็ครบครับ แต่ว่าดีเลย work rate เป็นบุกกลางครับ เอ้ย บุกสูงรับปานกลางครับ ดูโมเดลกันนิดนึงนะ นี่ครับ หล่อเท่เหมือนเดิมนะครับ NEDVED โหอย่างเฟี้ยวอะครับ ดูดิ แล้วเราไปดูในเกมกันเลยครับ มาแล้วครับเพื่อน มาเจอกันในเกมแรกนะครับ เจอ สี่สองสี่ เหมือนกันเลยนะ ทีมเขายังไม่ค่อยตันมากนะครับ ยังเป็นตัวเก่าๆอยู่เลย นี่ครับ สี่สองสี่ เหมือนกันครับ ปีขวาผมไม่มีใช้นะ ผมเลยต้องแลกซาร่ามาเล่นครับ แล้วผมรู้สึกว่าซาร่าร่างนี้นี่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เลย <laughs> อันนี้แมตช์ที่ผมแข่งในลีกนะครับ อุ้ยแล้วเหมือนจะโดนอุ้ยมาร์ติเนสยังเซฟได้ สวยมากครับ สับอุ้ย โดนลามเขาแทงว่ะ สวยครับบูลลี่แฮม เอายังฟาวไป อ่าเดี๋ยวมาพูดกันต่อนะครับ อันนี้เป็นแมตช์ที่ผมแข่งในลีกนะครับ คือแบบอาจจะไม่ได้ตึงเท่าใน rank นะ แต่ว่าเล่นกับคนในลีกสักนิดนึงครับ เพื่อจะได้รีวิวได้ด้วยนะ จะได้ไม่ต้องตึงเครียดเกินไปครับ การรีวิวของผมเนี่ยคือจะแบบรีวิวตามสไตล์คนเล่นจริงนะ ผมไม่ใช่คนที่เล่นเก่งหรือเป็น pro player อะไรนะครับ ผมก็จะเอาตามที่แบบคนธรรมดาเล่นนะครับ อ่า ไปครับ NEDVED นี่ครับการสับสับพุ่งจัดเลยนะดูดิ โคตรเร็วอะครับ แล้วผมมุดริมเส้นมาเลนเชนจังหวะสุดท้ายแล้วยิง โอ้โหยังติดครับเพื่อนติดเบคเคนบาวเออร์ เบคเคนบาวเออร์นี่ก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ ถึงจะ โอ วี อาร์ น้อยนะ แต่ว่า เอ ไอ ถือว่าฉลาดเลย ถ้ามาร่างใหม่น่าจะโหดจัดนะครับ เดี๋ยวกิจหน้านะ ที โอ ที เอส น่าจะเข้าวันพรุ่งนี้แล้วครับ เบคเคนบาวเออร์ก็น่าจะเข้าเลยนะของสัปดาห์เยอรมันนะครับ สวยครับแล้ว NEDVED กดไปหนึ่งเม็ดแล้วครับ หูดูดิมัวแต่พูดนะไม่ได้พูดถึง NEDVED เลย มัวแต่พูดถึงเบคเคนบาวเออร์ โคตรคล่องอะครับเมื่อกี้ เลี้ยงเข้าไปยิงเลยนะอย่างสุดอะครับ มาครับยูเซบิโอ จ่ายมาที่ด็อกบาร์ ด็อกบาร์ปั่นตรงนี้ไม่มีอะไรครับ มาตินนี้ยังเซฟสบายๆมาครับยูเซแล้วเป็นโยนครับผมจะไม่ปั้นมากนะครับ NEDVED เนี่ย เล่นตามปกติเลยนะ คือถ้าตัวมันเก่งจริงๆอะครับเล่นตามปกติมันจะแหลมมาให้เห็นเองนะครับและลูกนี้ซาลิบาแล้ว NEDVED ครับ สับหลอกมา ปึ๊บยึกยักเข้าในแล้วก็สับโอ้โหติดฟันได้ครับเพื่อน ฟันได้ก็เป็นตัวกองหลังที่เก่งมากนะครับเป็นตัวที่แบบสู้ยากสุดๆเลยครับ เล่นเช็คหลอกมาไปแล้วครับแล้ว NEDVED วิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆมาตรงนี้สับเข้าในโอ้โหติดฟันได้อีกแล้ว ฟันได้โหดมากนะครับ โอ้จบครึ่งแรกครับหนึ่งศูนย์นะ เอาเรื่องว่ะครับคนเนี้ย ผมไม่เคยเล่นกับเขาเลยนะในลีกเนี่ย ไปครับ ยูเซ เรียกกันยนครับมาที่เบลลิงแฮมเรียก NEDVED วิ่งแล้ว NEDVED วิ่งมาสับโอ้โหติดฟิลิปลามครับเพื่อน ลามก็เป็นตัวนึงครับที่ว่า เอ ไอ ฉลาดมากๆเลยนะ โอ้ย ด็อกบาสวยครับฮุยเส้นฮุยเส้นยังเก็บไว้ได้ เล่นเช็คหลอกมาไปแล้วครับ NEDVED วิ่งยาวๆครับลูกนี้ดูดิครับมีความไวนะไวมากด้วยปึ๊บหลอกฟันได้หนึ่งที เล่นเช็คหลอกอีกทีนึงแล้วปั่นตรงนี้เรียบร้อยครับเพื่อน NEDVED กดสองเม็ดแล้วนะลุ้นแฮตทริกแล้วครับอือยังโหดนะครับ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับตัวนี้โพสซ้ายห้าขวาห้าเอาดี สุดเกิน ไปครับแล้วบังโมบังโมได้บอลครั้งแรกครับเกมนี้แล้วบังโมวิ่งยาวๆไปแล้วครับไปแล้วครับ เล่นเช็คหลอกทีนึงแล้วปั่นตรงนี้บังโมก็ไม่น้อยหน้าครับจัดไปอีกหนึ่งเม็ดครับบังโมโอ้โห ตัวนี้เพิ่งได้แชมป์มาพรีเมียร์ลีกเลยนะ โมซาลาห์นะครับกับลิเวอร์พูลเพิ่งได้แชมป์ลิเวอร์เอ้ยเพิ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาเลยนะครับ จัดว่าโหดเลยครับ ด็อกบา มาที่ NEDVED ครับ โยนครับสับมา เรียบร้อย เหมือนจะจบเกมแล้วนะน่าจะจบที่สกอร์นี้แล้วครับ หรือเปล่า NEDVED เอาแฮตทริกหน่อยปะ โอ้โหไม่ได้ครับจ่ายติดนะ NEDVED อดได้แฮตทริกเลยครับเกมแรกจบสกอร์ที่ สี่ศูนย์ นะครับเกมนี้ สุดยอดครับจับมือสักนิดนึง คนในลีกนะ <laughs> มาครับเมื่อกี้เล่นกับคนในลีกไปแล้วรอบนี้มากด rank กันบ้างดีกว่าแผนเดิมเลยครับ สี่ สอง สี่ นะ เน็ตเวทครับ ฝั่งนู้นเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง Narrow นะครับ โอ้ยมีโอลิเซ่ด้วย ตัวนี้ไม่เคยเจอนะครับโอลิเซ่ เคยเจอแต่โหมด วี เอส เอ นะครับ โหมด เอช วี เอช ยังไม่เคยเจอเลย แล้วลูกนี้ครับเน็ตเวทสับมาครับเลนเช็คหนึ่งทีแล้วเห็นยูเซวิ่งโยกมาโอ้โหไม่ถึงครับวิดิต วิดิตเคลียร์ไว้ได้นะ แล้วเบลลิงแฮมไล่เบียดโอลิเซ่ครับเบียดครับสวยครับเดวี่วิ่งมาซ้อน ตัวนี้ก็โหดเหมือนเดิมครับเดวี่เน็ตเวทสับหลอกมาตรงนี้ไปแล้วครับวิ่งยาวๆตัวนี้วิ่งโคตรไวยนครับยกมือขอบอลแล้วแล้วเปิดเลยไปไหนไม่รู้โอ้โห เปิดแรงเกินครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ใช่ความผิดพลาดของเน็ตเวทนะความผิดพลาดของผมเองนี่แหละ เปิดแรงเกินแล้วบาเทนโอ้โหไม่มีอะไรครับ มาร์ติเนสโยนมาเบลลี่แคม มาที่เบคแคม แล้วเห็นโยนครับลูกนี้อุ้ย ติดลูลงบองครับเพื่อน ลูลงบองก็เป็นอีกตัวนึงนะครับที่เก่งมากๆเลยนะสำหรับ ซี บี นะครับโหดทุกโหมดครับตัวนี้ ผมกลัวจัดอะ มาครับจ่ายมาที่เบคแคม เข้ากลางมา เอ้า สวยละ มันทำไมจ่ายย้อนกันนะสวยครับซาลิบา ของแท้ครับตัวนี้แล้วเน็ตเวทเบิ้ลบอลมาให้โยนครับโยนครับสับมาลูกนี้หักหลอกหนึ่งทีแล้วปั่นโค้งโอ้โห ใครวะ สไลด์บังบอลโคตรสวยอะครับช็อตเมื่อกี้ แล้วฟานบาเทนว่ายังไง จ่ายมาที่ตอเลสครับ จริงด้วยตอเลส เข้ากลางมาที่บาเทนแล้วปัดจอเรียบร้อยเลยครับผมโดนขึ้นนำแล้วครับ โอ้โห เมื่อกี้โยนครับน่าจะได้ยิงนะไม่ได้เฉยเลยอ่ะเขาสไลด์บังโคตรสวยอะตัวเมื่อกี้ ไม่ใจร้อนละค่อยๆเล่นดีกว่าเซตเกมกันใหม่ครับเพื่อน แล้วมาที่โยนครับแทงมาให้เน็ตเวทแล้วเน็ตเวทมุดมุดมุดเล่นเช็คหนึ่งทียิงตรงนี้โอ้โห มันมุมแคบเกินครับมาร์ติเนสปัดได้สบาย และจบครึ่งแรกที่ หนึ่งศูนย์ เลยครับเกมนี้นะโอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเพื่อน เตโอ มาที่บาเทนบาเทนม้วนเสร็จฮุยเส้นดีครับ ไปแคมดีกว่า มาที่ยูเซไปแล้วครับเน็ตเวท สับขึ้นบน พอขึ้นบนมา มาแล้วแล้วเป็นโยฮันครับลูกนี้สับไปข้างหน้าแล้วยิงตรงนี้เรียบร้อยครับตีเสมอได้ละ ถือว่าเน็ตเวทได้หนึ่ง assist แล้วนะครับ แต่โยนครับนี่ก็โหดจริงนะ เดอะแบกครับโยนครับ ตัวนี้สายฟรีคนไหนที่เล่นทันกิจ ที วาย อ่ะ คุ้มจัดนะครับแลกมา หนึ่งพัน จิ๊กซอว์เนี่ยผมก็แลกมา ผมแลกหมดอะครับยูเซอะไรอะอุ้ยอุ้ยเกือบโดนนะลูกนี้ โมแต่โมอะ เกือบโดนยิงอะ ไปครับเปิดมุมของตรงข้ามโอ้ยเหมือนจะเปิดไกลเกินไม่มีอะไรครับลูกนี้ แล้วยูเซบิโอวิ่งมาเก็บบอลทัน ปึ๊บหลอกมาเกเรเล่สับหลอกขึ้นบนมา โอ้เอาเอาเอาโอ้โหมาเกเรเล่โค้ดไลน์ครับ โค้ดไลน์แต่ยูเซผมตายเลยเมื่อกี้ เดวี่ มาร์ติเนสเวต เป็นเช็คหนึ่งทีแล้วก็หมุนกลับที่เดิมโอ้โหติดวัตเทนว่ะ วัตเทนนี่ขายาวจัดแต่ยังได้ทุ่มครับแล้วทุ่มขึ้นหน้ามาให้เบลลิงแฮมลูกนี้ว่ายังไงตบเข้าในมาโอ้โหไม่ตรงตัวครับเพื่อนโยนครับผมหงายหลังเลย เฮ้ย แย่ละเดวี่ผมหลง แต่วิ่งตามทันนะเดวี่ไวนะนี่เอาดิครับเดวี่มีความไวนะ โอ้เกมนี้เหมือนจะเสมอว่ะยังดีกว่ายังไม่ตัดสินครับ แล้วซาร่า ยึกยักยึกยัก ยิงเองหรือเปล่ายึกยักนี้เสร็จบลิงแฮมผมนะผมบอกไปก่อนนี่เอาดิ ยูเคเลสยิงลูกนี้ก็ติดหัวฮุยเส้นครับแล้วมาติเนสยังเก็บไว้ได้ มาเกมสวนกลับแล้วนี่นะครับเน็ตเวทลงต่ำจัดเลยนะ แล้วเป็นโยนครับ เอาโอ้ยยังได้ สับไปดิไปแล้วครับลูกนี้ โอ้โหโอ้ยเน็ตเวทยังได้เล่นเช็คหนึ่งทีแล้วปั่นตรงนี้อู้ติดหัวบอง ลงโยนครับโอ้โหล้ำหน้าไปครับเพื่อนโอ้โหเสียดายจัด โอ้เสียดายจัดตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ จบเกมครับเพื่อนเสมอหนึ่งหนึ่งนะ โอ้โหเขาส่งปลาดุกเต้นมาผมส่งมั่งดีกว่า โคตรเฟี้ยวครับปลาดุกเต้นนะผมชอบอะ มาครับเกมที่สาม เจอสี่สองสี่นะครับเน็ตเวทด้วยฝั่งนู้น มีพี่โดแล้วก็อีซักด้วยนะลาฟินยาครับผมมาสี่สี่สอง holding นะครับรอบนี้เอาเน็ตเวทยืน แอล เอ็ม นะ เอาจุดกับเบคแฮมไปพักมั่งไงเออเอากาเลก้ากับเอเชียมาเล่นแทนนะ ไปครับเกมนี้ อุ้ยไม่ได้ครับ เน็ตเวทเนี่ยพอจับยืน แอล เอ็ม อ่ะมันต่างกับ แอล ดับเบิลยู เลยนะครับ พอเล่น แอล เอ็ม แล้วแบบเป็นตัวที่ลงมาเล่นเกมรับเยอะมากๆเลยนะ แล้วยูเซโอ้โหกี่ตัววะน่าสามตัว แต่เป็นเกมสวนกลับโว้ย แย่แล้วอีซักแย่แล้ว แย่แล้วปั่นลูกนี้อุ้ยมาติเนสเซฟ โคตรตึงอะครับ พี่โดสวยครับมาติเนสเยี่ยม ตอบบอลเลยครับลูกนี้ นะครับเบคแฮมเอาเบคแฮมไม่ได้พักนี่ว่าเบคแฮมยืน อาร์ เอ็ม ช่องนี้แทงมาให้วอลเกอร์วอลเกอร์มีความเร็วนะวิ่งยาวๆครับลูกนี้วิ่งยาวๆดูดิครับ NEDVED ไม่เติมเลยนะแล้วลูกนี้เปิดมาอุ้ย เชดนี่ โอ้กระโดดปัดให้ว่ะโคตรตึง เหนียวจัดนะตัวนี้เชดนี่เนี่ย อันนี้เป็นฝั่งนู้นว่ายังไงครับเข้ากลางมาอิซัก อิโด ออกมาก็เสร็จซาลิบาดิครับ แล้วเป็นโยนครับแทงช่องนี้มาอู้ไม่ผ่านอู้เสียดายผมน่าจะยกบอลนะไม่น่าแทงเลี่ยนๆเลย นี่นะครับ NEDVED ยืน แอล เอ็ม อ่ะจะแบบ บทบาทเกมรุกจะน้อยลงนะแต่ว่าจะมีบทบาทเกมรับมากขึ้นครับ ไปครับยกมาลูกนี้ให้ยูเซ แตะมาให้โยนครับหักหลอกหนึ่งทีปัดจออุ้ยไม่ได้ โอ้อะไรเนี่ย เอ้าจ่ายคืนหลังมาเฉยไม่เป็นไรครับ NEDVED ได้สับขึ้นบนแล้วลูกนี้ครับเล่นใช้หนึ่งทีแล้ว ปั่นตรงนี้โอ้ยเชดนี่ยังเซฟ พี่ก็เหนียวเกินเชดนี่ นี่ไงเหนียวหรอหุยเส้นผมแบบโหม่งเต็มข้อลูกนี้สะบัดคอแบบ คอแทบหลุดอ่ะเอาดิ หัวหุยเส้นผมนี่ยิ่งกว่าแบบลูกกระสุนปืนใหญ่ โหม่งหัวแตกหัวระเบิดนะครับตัวเนี้ย จบครึ่งแรกครับ หนึ่งศูนย์ นะผมขึ้นนำจากหุยเส้นนะครับโหตัวลูกยิงไม่ได้กองหลังหม่งให้นะเอาดิโคตรตึงอะครับ ไป ยูเซ ไปครับกอริก้า เรียกเนตเวดวิ่งแล้วเนตเวดสับไปลูกนี้ ไม่ได้กลับมาก่อน สับไปใหม่ครับ ลูกนี้ลองเปิดดูเปิดบอลมาโยนครับโอ้โหติดสตัมป์ เป็นเกมสวนกลับของฝั่งนู้นแล้วครับเนตเวดไปยังไงต่อออกมาเฮ้ยอย่าบอกนั้นไวกว่าวอลเกอร์ ทำเป็นเล่นวิ่งไวกว่าวอลเกอร์ นี่ไง เอาดิครับวอลเกอร์ผมก็โหดนะ เนี่ยดูของฝั่งตรงข้ามด้วยก็ได้นะครับเนตเวดเนี่ย โอ้ย คือความไวเนี่ยไวมากนะครับเนตเวดเอาจริงๆแต่ว่า ยังไม่สุดนะครับถ้าเจอแบ็คเร็วๆอย่างวอลเกอร์เนี่ยก็ไม่ทันอยู่ดีนะ ไม่รอดครับ อุ้ยลูกนี้มาร์ติเนสเซฟว่ะโคตรตึงอะครับดูดิ จุดเด่นของเนเวดเขาจะเป็นความพิ้วนะครับความพิ้วที่แบบ โคตรพิ้วโคตรตึงอะครับแล้วลูกนี้โยนมาให้เดวี่ละไป เดวี่ผมก็มีความไวเหมือนกันเนเวดไม่ยอมเติมเดวี่เติมเองก็ได้ เอาผมพูดเล่นมันเอาจริงนะเนเวดไม่เติมไปครับเติมมาแล้ว หาเข้าในมา หามาทางนี้ เลนเชงกูไม่ผ่าน สวยครับผมอ่านเกมไว้หมดแล้วว่าเขาต้องส่งมาทางเนี้ย ไปครับ NEDVED เลนเชงเอ้าติดสตัมสตัมชนเครื่องพังเลย แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว อีซักหลุดหรือเปล่าเอ้าผมก็อ่านเกมไว้แล้วแต่ตัดไม่ทันสวยครับดูดิ กองหน้าแหละจะโหดขนาดไหนไม่ผ่านบล็อกเกอร์นะวิ่งโคตรไวครับบล็อกเกอร์ ตัวนี้โหดจัด เปิดมาเสร็จเบคแฮมดีครับ ใครวิ่งวะวอลเกอร์วิ่งเหรอโอ้โหผมคิดว่าโยนครับ ไม่เป็นไรครับช่างมัน NEDVED สับขึ้นบน ม้วนเข้าในครับ ไปครับโชว์คุมอนาล็อกตึงๆไป NEDVED โอ้โห มันมีความผิวก็จริงนะแต่แบบบางจัดอะ โคตรผิวนะ NEDVED แต่บางเฉียบครับตัวนี้ NEDVED ไม่อยากยิงเลยอยากให้ NEDVED เลี้ยงไปยิงเองอะ ไปครับเดี๋ยวพี่ฮีเบิลมาให้ NEDVED ท้ายเกมแล้วเดี๋ยวผมโชว์คุมอนาล็อกตึงๆวัน NEDVED โอ้ย โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำอนาล็อกตึงๆไหมล่ะ ตูเล่แบบเสียบทีเดียวอะร่วงเลย NEDVED ผมอะโคตรบางนะ ไปจบเกมครับเพื่อน หนึ่งศูนย์ เกมนี้เอากดโป้งมา จี จี ครับจับมือครับ ไปดูสถิติหลังเกมกันดีกว่านะ โอ้โหความแม่นยำการส่งผม แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เองอะน้อยจัดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพาเวล NEDVED ตัวนี้นี่โหดมากเลยนะครับผมชอบมากเลยอะโดนเส้นผมมากอะคือมันให้ความรู้สึกเก่าๆเลยนะ เหมือนตอนที่ผมเล่นร่างเก่าๆอะร่างพาร์ท หนึ่งร้อยสิบสี่ ของเขาอะครับอืม ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมหน่อยนะครับอ่าขอบคุณมากครับ ผมให้สัก เก้าจุดห้า คะแนนนะครับ NEDVED หักเรื่องการลงต่ำแล้วก็ความบางนะ แต่โดยรวมคือเก่งจัดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะ ทีเด็ด manager ครับเพื่อนโคตรเก่งเล่น manager เล่นปีกโหดจัดนะ มีทุกอย่างที่ปีกซ้ายควรจะมีครับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ